โอเค อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่อ่า วังกลับมาอีกแล้วกับตำนานกลับมานั่นคือ part แรก ซึ่ง part แรกเนี่ยเราจะทำเป็นเอ่อ เงียบตามชื่อนะครับ แต่ part แรกเราจะเล่นเป็นอ่า map One Block นะครับเชื่อว่า เพื่อนๆพี่ๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นแล้วล่ะ ครับเกี่ยวกับ map One Block เนี่ยซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นอ่า map One Block ซึ่งอยู่ในความยากที่เป็นโหมด hard ครับก็ ทำโดยช่องยูทูบเบอร์คนนี้ครับก็ไปตามเล่นได้ครับ นะไป เราก็ไม่เสียเวลาเราไปเลยดีกว่าไป อ๋อ โอเคเอาเหี้ยเกิดแล้วเหรอ ครับ ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกเราต้องขุดดินโอ้ยเฮ้ย เอา อ้าว อะไรวะมาวันแรกก็ฮาเลยโอ้ย เอามาเอาเฮ้ย เอาเอา เหี้ยเฮ้ยมึงมึงใจเย็นดิ ใจเย็นนะ เออ ผมว่าเราน่าจะต้องต่อบล็อกครับ แล้วผมผมน่าจะพลาดเองเลย อ่ะเอาใหม่ นี่ได้กล่องมาปึ๊บ ได้อะไรแมปเปิลหนึ่งอันแล้วก็รีดิสอ่านี่ดู โอเคบ๊ายบายครับก็นับทำอ่านี่ครับช่อง YouTube ที่ทำนะครับผมก็ไปหามานะ โอเค อย่าใช้คอมมานด์นี้โอเค อ่ารู้เรื่อง แล้วก็เกี่ยวกับแบบนี้อ่าบลาบลาบลานะครับ โอเคอันนี้คือ เลเวลนะครับเลเวลที่เราจะได้ในเอ่อที่เราจะได้เล่นกันในแบบ One Block นี้นะครับก็จะมีเอ่อ Plant ครับ Underground วี ดี Cave Snowy Desert Jungle มีเอ่อ Barren Land นะครับ Ocean นะ มี Ocean มี Pale Garden มี Swamp and Cherry ครับโอ้ Swamp Cherry ก็น่าจะเป็นพวก Cherry Blossom ป่ะอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมี Mansion นะครับมี Nether มี Tearun อ่า Tel Telrun อ่ะใช่ใช่ แล้ว Ancient City มี Stronghold แล้วก็เป็น Level Infinite ก็คือแบบไม่สิ้นสุดนั่นเองไป เราพูดกันต่อดีกว่า ใช้ชีวิตแบบนักขุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นนี่มาขึ้นมาละบอกเลเวล กล่องน้อย ตอนแรกมันไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งแค่แบบ เลเวลธรรมดาเนาะ นะคุณผู้ชม จริงๆเนี่ยผมก็อยากจะเอ่อพาเพื่อนผมเนี่ยมาเล่นด้วยนะ แต่ว่า ตรงที่เพื่อนไม่ค่อยว่างครับ เพื่อนคนนี้ไม่เขาไม่ค่อยว่าง ก็เลยมา เรามาโซโล่ไปเยอะ โอ้ แอปเปิลโล โอ้น่ารักจริงๆเลย เดี๋ยวนะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร เอามาเป็นเพื่อนแก้เหงาได้ เรามาขุดดินเลยดีกว่า นี่คือบล็อกอะไรเอ่ย โอเค โอ้โอเคมา ได้บล็อกไม้แล้วครับ ชิ้นแรก ต้องรักษาไว้อย่างดี อุ้ย โอ้โหโอ้โหแกะอีกแล้ว แกะเล่นกูอีกแล้ว นะ รอบนี้มาอยู่ในถ้ำแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องขยายพื้นที่นะครับ ให้มันมากขึ้นนิดนึง ยิ่งขึ้นไปในอนาคต นะครับ เราก็ขุดไปเรื่อยๆ มันจะวัด You can keep your resource in chest แกะ ล่วงไปนี่จะเอาอะไรกิน โอเค เราก็ขยายพื้นที่หน่อย ไหนก็ อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะล่วงไปหมดนี่เลยนะ ไม้เพิ่มมีหายหมด เราต้องแบบเรียกว่าอะไรครับ ถนอมอุปกรณ์นิดนึงเอ้ยถนอมทรัพยากรนิดนึง เอาไปเลยโล่ เก่า นี่ได้ต้นไม้ต้นแรก โอ้โห มนุษยชาติถือกำเนิด นะครับ ต้นไม้ต้นแรก โอเค มากล่อง มีอะไรเอ่ย มีรูป โอเค ต้นไม้ ดอกไม้เต็มเลย เอาไว้ทำอะไร ทำสี ว้าว วิ เรียกว่าอะไรนะ ลายโล่ปะ ลายชุดเกราะนะครับ Sentry Armor Trim ก็เป็นลายชุดเกราะอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าเรายังไม่มีชุด ก็เก็บเอาไว้ดีกว่า ว้าว ตรงนี้มันปลอดภัยว่า ว่า เออ มีตัวอะไรโผล่ขึ้นมา บุ้มเดียวหายนี่ น่าจะ จะเอาเรื่องน่าดู ไม่นั้นนี่ ไม่นั้นนี่บอกเลยว่า เออมันต้องมี อำนาจ อำนาจบางอย่าง หลบหลบหลบ โอเคมา ต่อนะครับ มี วัวแดงครับ เราได้วัวแดงเมื่อกี้ โอ้โหแกะ เฮ้ย ตอนนี้ โอ้ เรามีแกะสองตัวนะครับ เราสามารถ เพาะพันธุ์ได้แล้ว เพาะเลี้ยง เออ เพาะพันธุ์ แพร่พันธุ์ ขยายพันธุ์ สักอย่างนั่นแหละ ต้องทำที่เลี้ยงแกะนะให้มันไกลจากตรงนี้นิดนึง ว่าแบบสมมุติแบบ เอ่อมันมี monster หรือแบบพวกอะไรพวกนี้เกิดนะครับ เราน่าจะลำบากน่าดู ไอ้ดินพวกไอ้ดินนี่ทำอะไรได้ ผมอยากรู้มากเลย ไอ้ไอ้ root dirt เนี่ย คือ ถ้าใครรู้นี่วอนช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ คือผมอยากรู้มากเลย มันเอาไว้ทำอะไร นะ ไป ก็ดูกันต่อดีกว่าเฮ้ย ไม่ไม่ เราต้อง เราต้องทำ อ่า นี่ วีดนะครับ ทำวีดก่อน สักนิดนึง แล้วก็เอาวีดมาให้ สัตว์นะครับ โอเคมา เรียบร้อย ต้นไม้ตัวแล้ว ต้นไม้ตัวแล้วครับ เราจะขุดตัดต้นไม้เนาะ ขุดเคลียร์ขุดต้นไม้ คือ จะขุดเป็นจะขุดไปสักทุกอย่างเลย ตัดไม้ก่อน โอเค พอเรามีไม้เรียบร้อย เราก็ ทำอะไร รออะไรล่ะ ขุดต่อสิ เออ โอเค เราก็เอามากล่องไว้หน่อยดิ ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เก็บของแป๊บนึง โอเค น่าจะประมาณนี้ แล้วเชี่ยมันคือตรงไหนวะ นี่เหรอ ไม่ใช่ มันคือตรงไหนวะ เออตรงนี้ปะ ใช่เหรอเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว เฮ้ย แย่แล้วครับคุณผู้ชม อัพ ไม่ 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 อยู่ด้วยกันไม่ถึงวัน หนีกูไปแล้ว ไอ้วัวแดง ไอ้เหี้ย โอ้อ๋อนี่ไง เอ้า ไม่ใช่เหรอ เชี่ยแล้ว กู ขุด อ๋อ นี่ นี่ตรงนี้ โอเค โอเค จำไว้ครับ ไม่ บอกตัวเองแหละ จำไว้ จำไว้ว่ามันคือตรงนี้ ว่าผมควรทำสัญลักษณ์วะ มันไม่ได้แล้วครับ ไม่งั้นนี่ มันจะมีศพรายต่อไปแน่นอน เช่นไอ้แกะตัวนี้ครับ ที่ว่ามันเดินไปเดินมาเนี่ย เฮ้ย อย่ามาเดินขัดสิ ยังอีก ยังอีก ไม่หลบ เฮ้ย โอ้ย ที่มีตั้งเยอะ อะไรเนี่ย โอเค ได้ไก่ โอเคครับ เรา อ้าว พัง โอเค ทำใหม่ ติ๊กไม่พอว่ะ ชึบ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ นะ ขุดต่อครับ เนี่ย คุณ คุณดูสิ เอ้ย วิ่ง วิ่งกลับมาแล้ว โอ้ ไม่ตายเถอะ นายกลับมาแล้วเพื่อน โอ้โห นาย นายหล่นหายเราไปตั้งนานเนี่ย นายกลับมาแล้วตอนนี้ ไม่ใช่คิดถึงนายเกินอ่ะ นะ นายจะจาก นายจะจากไปอีกได้ไหม ขอร้องล่ะ นะ ก็จะก็จะเลยอ้าวพัง โอเคไม่เป็นไรพังเราก็ทำใหม่ เราไม่ง้อเพราะว่าเรารวยไหม นิดนึง นิดนึงนิดเช็คว่านิดนึงเฮ้ย เอ้า เฮ้ยผมตาฝาดว่าเหมือนเหมือนมีใครล่วงไป ยืนอย่าผลักกันสิ ประชากรยิ่งมีน้อยๆอยู่ นะขอร้องล่ะ เชดโอเคอุ้ยอะไรอ่ะ กระเป๋า นะครับเป็นกระเป๋าแล้วก็มีแอปเปิลมีเมล็ดฟักทอง pumpkin seed นะครับ อันนี้มีอะไรอ่าดินดินกูนี่เองโอเครู้เรื่อง โอเคหลบกันหน่อยครับ ครับ นะ มาก แล้วก็จะ ขุด ไม่ไม่ใช่ขุดเรียกว่าต่อเพิ่มนะครับ จะได้มีพื้นที่เยอะขึ้น โอเค ทีนี้ก็อ่า มาทำ เรียกว่าอะไรคอกสัตว์กันดีกว่า ว่าจะน่าจะได้น่าจะได้ทำนะครับ วันนี้แหละวันนี้แหละต้องได้ทำ คือมันมันเยอะจริงๆครับ มันเยอะจนแบบ มันเยอะจนเรียกได้ว่าเออทีนี้มาทำให้ ผมไม่รู้ทำอะไรได้นะ อ่าจะเอามาใช้แล้วกันมันจะมันคือมันคือดินแบบไหนอะ ไอ้ดินพวกเนี้ย ผมไม่ค่อยรู้อ่ะ ก็นะครับใครรู้ใครรู้ว่าฝากบอกคอมเมนต์ไว้ได้นะเฮ้ยหมู มานี่เร็ว เดี๋ยวก็ตกหรอกมานี่มานี่เอ้ยเอ้ยไปตัวหนึ่งไปแทนตัวนี้มาเฮ้ยออกไป ออกไปเอ้า ไม่ มาใส่ปึ๊บ แล้วเราก็จะ ทำการ ดูมาแบบ ลากสัตว์เข้าไป โอเคเราจะไปทีละตัวแล้วกันนะ ถ้าไปทีเดียวน่าจะเฮ้ยนี่ไงมีคนเข้าไปใช้บริการแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาเออ เข้ามาเข้ามาเข้ามาเราสับสัตว์ทั้งหลาย มาเร็วพี่แกมาเร็วเออปุ๊บตี้ ปิดประตูเรียบร้อยนะครับ เสร็จต่อไปก็เหลือ หมู อ่ะหมู เร็วเอา เฮ้ยเดี๋ยวนี้เอาเฮ้ยหมูไม่สนใจแล้วเหรอแครอทเออ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว เร็วมาเร็วมาเร็วเร็วก่อนที่พี่วัวพี่แก่เขาจะออก เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเฮ้ยอย่าออกมาสิเข้าไปหืม ไม่ได้แล้วคุณผู้ชม คืออาจจะต้องลากมาเขาพวกเขามาฝั่งนี้นะ แล้วก็เราก็ลากหมูเข้ามาปึ๊บปึ๊บ มาเร็วมาเร็ว อ๋อ สุดเฮ้ย อาเบเรโลเขาให้อะไรเรามาอุ้ยเป็นชิ้นส่วนครับ เป็นเหมือนจะเป็นอะไรนะเป็นเป็นเกล็ดหรือเป็นเกาะเขาเนี่ยแหละ กันยาวๆวันนี้ก็ไม่ต้องมีสัตว์มารบกวนละ โอ้โหรู้สึกมันโล่งสบายหูสบายตา เราขุด ต่อเนื่อง ขุดแบบมาราธอน นะครับ บนมิวเฮ้ยไม่ใช่บนบล็อก ติดเรียกบนติดเรียกบนมิวอย่างเดียวเลย อ่ะขุดกันต่อครับ เฮ้ยอย่างนี้ผมก็ไอ้นี่ได้แล้วดิ ใช่ไหม เฮ้ยอย่างนี้ผมก็ เฮ้ยนี่ก็อย่างนี้ผมก็จีเนี่ยได้แล้วดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เติมปะ เฮ้ย มัชรูมนี่ไงเติมได้แล้ว เฮ้ยอร่อยเลยดิอย่างนี้อย่างนี้ก็อิ่มอร่อยเลยดิ โอ้ว่ะ สุดยอดครับ บอกเลยว่า นี่คือ อีกก้าวสู่ความสำเร็จ ของมนุษยชาติ มา เราก็ มาอยู่กับเพื่อนกับฝูงเรา นะเข้ามาเข้ามาเข้ามา จนมันจะออกแล้วนะอย่าออกอย่าออกเออ ไม่ยอมบอกเลย อย่าออกเคียวบอกมึงกลายเป็นอาหารกูแน่ โอเค เรามีดินครับตอนนี้เรามีดินนะครับประมาณหกสิบสี่อันนะ เราก็จะปึ๊บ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 ขยายพื้นที่ โอเค อ่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ โหมืดพอดี ได้ช็อตมาด้วย นะ อย่างนี้ก็ เพิ่มความ อะไรของเราเนี่ย อะไรของเราเนี่ย อาร์มาดิโล อาร์มาดิโลใช่ไหมมันอ่านว่าอาร์มาดิโลใช่ไหม เอออาร์มาดิโล เราก็ติดเรียกเนาะ อ่ะ โอ้ย น่ารักจริงๆเลย แล้วทำไมมันเหมือนมันเหมือนแกะผมหลุดไหมหรือผมคิดไปเองวะ ไม่น่ามั้ง นะ พี่แกะนะ ใช่ไหม พี่แกะ พี่พี่ไม่น่าออกมาใช่ไหม น่าจะไม่ โอเค ไป แล้วก็เก็บรูเดินเท่าไหร่เผื่อใช้ประโยชน์อะไรได้ เฮ้ย ไม่ตายเถอะ พวกนาย เราเพิ่งพาเพื่อน เราเพิ่งพาเพื่อนญาติญาติพวกนายเข้าไปข้างในนะ พวกนายนี่ จะมากวนเราไม่ได้นะ พวกนายต้องอยู่ในความสงบนะ ถ้าพวกนายอยู่ข้างนอก นะ เฮ้ย งูอะไร เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อัปเกรดคุณผู้ชม มาแล้วครับ มาแล้ว เคฟ เอ้ย ไม่ใช่เคฟ underground มาแล้ว อันแรกผมว่าไม่พ้นหรอก cobblestone นะ cobblestone จะมาไอ้พี่แกะ พี่แกะอยากดูด้วยพี่แกะ ไม่ดีนะพี่แกะไปคอน นะ อุ้ย โอ้ underground มาแล้ว อันนี้มีพี่แกะมาร่วมฉลองด้วยนะ อ่าเราก็จะขุด ขุดต่อไป ขุดวัด เหมือนจะเป็นรั้ว อ่า อุ้ย นี่ไง เออ ผมก็รีบทำรั้วเนาะ ถ้ารู้งี้ว่ามันไม่มีอะไรงี้มานะ อุ้ย พี่แกะใจเย็นซีถอยไปนะนะ เอาเอาเฮ้ย โอ้ มันมีวัวในถ้ำด้วยเหรอ ให้ตายเถอะ ไม่เพิ่งรู้เนี่ย แปลกดีว่ะ ผมว่ามันมันก็น่าแปลกเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ว้าว ผู้ชมเราได้เหล็กแล้ว โอ้ เราได้เหล็กแล้วนะครับ เอ้าอะไรอีก วายวายวายอุ้ยอุ้ย ยายา เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วโอเคก็อ่ะมา ปิดคลิปไปเลยก่อนมา ก็ สวัสดีครับ ผม vivunk ครับแล้วก็ vivunk หมีท่อนี่หมีท่อครับ กับ Minecraft One Block นะครับ Bedrock Edition เออยาวเหลือเกินนะชื่อ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพร้อมกับเราพี่ๆสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่เป็นเพื่อนครับไว้จะมาต่อกัน part สองครับเราจะมาตะลุย เขาเรียกว่าอะไร ตะลุยอ่า อืม เป็นแบบ อ่า อะไรนะ Underground เออ ตะลุยถ้ำกันดีกว่านะครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าจะเจออะไรบ้าง เฮ้ย กูจะตายหรือไม่เนี่ย เหี้ย โอเคป่ะ อ่า ก็ยังไงก็ อ่า บ๊ายบายครับ เจอกัน ที่